สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม LINE RANGERS นะครับ วันนี้ก็ มารีวิวเจ้า ทนายนะครับ โอเค มาดูที่เจ้าทนายนะครับ เจ้าทนายเอ่อเป็นว่องไวธาตุไม้นะครับผม เป็น collabo เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนะ เป็น collabo เก่ามากนะครับที่ stat ข้างในนะครับผม เอ่อ พวก stat มันก็ มันก็จะเก่าๆสักหน่อย มันเป็น collabo เก่านะโจมตี สองแสนสี่ นะครับ max ก็น่าจะ สี่แสน พลังชีวิต หนึ่งล้านนะครับผม น้อยมาก ความเร็วการโจมตี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เคลื่อนที่เร็วมาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ระยะโจมตี ไกลมากครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า บวก อันนี้ผมใส่ปืน Handed Sniper ก็บวกระยะยืนเข้ามาอีก โอเค เป็นสายไวก็มีอัตราคิ และความแรงคิอยู่แล้วนะครับ อัตราหลบหลีกสายไวก็มีอยู่แล้ว แม่นยำก็มีอันอัตราการใช้ skill ห้าสิบ นะครับ หลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แม่นยำทักษะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ก็และธาตุใช้ หนึ่งพัน หกร้อย ยี่สิบ skill หนึ่งครับ เป็น skill เอ่อไปนะครับ ทะลุอมตะ แล้วก็ ลดพลังโจมตีศัตรูเลเวลขึ้นกับอยู่ขึ้นกับเลเวลคูณ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับผม ก็ ก็มาแค่ใบศัตรูแค่นั้นเองนะครับ cooldown skill ห้า วินะครับผม ก็ มาที่ skill สองนะครับ เป็น skill stun กลุ่มหลังนะครับเอ่อก็เหมือนเดิมครับ ระยะเวลาเอ่อขึ้นอยู่กับเลเวลคูณ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ อันนี้ลบเอ่อลดหลบทักษะแล้วก็สร้างความเสียหาย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็ ใช้อะไรไม่ได้มาก ก็ cooldown skill ห้า วิเหมือนเดิมนะครับ skill หนึ่ง skill สองก็จะ cooldown ห้า วิ อืม ก็เป็นพวกเอ่อ collabo cooldown ต่ำนะครับ ตั้งแต่โคนันแล้วยังไม่เห็นตัวไหนมี cooldown skill ต่ำ ก็ Ranger ปัจจุบันก็จะมีต่ำสุดก็น่าจะ ห้า วิแค่ skill เดียวนะครับ โอเค โอเค เอ่อ เจ้าทนายเอ่อ ใน ลีกเพชรขึ้นไปก็ ก็เห็นเขานำมาใช้งานนะครับ ก็นำมาใช้งาน skill สองนะครับ ในการทำ stun กลุ่มหลังนะครับ ในการ จะเน้นเป็นตัวป่วนไม่ใช่ตัว damage นะครับ ในการ ในการเล่น พี วี พี ซะส่วนมาก เพราะว่าส่วนมากเนี่ยก็ ไม่ ได้มา ทำ damage อะไรมากมายอยู่แล้วนะครับ ดู skill กันหน่อยนะครับ ใน ลักษณะการออก skill นะครับ ตัวทนายจะเป็นตัวที่ จะใช้ skill อยู่ตลอดเวลาครับ แทบจะไม่มีการตีธรรมดาให้เห็นเลย เพราะพี่แก cooldown skill ห้าวินะครับ โอเค มาดูกันสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยว บอกข้อดีข้อเสียของทนายสักหน่อยแล้วกันนะครับ มา มาดู โอเค อ่า skill หนึ่งโอเค skill สองนี่เขาจะโยนใส่กลุ่มหลังอาจจะเป็นรูปเข็มกัด อ่า skill หนึ่งอีกแล้ว skill สองอีกแล้วอ่าเขาจะโยนใส่กลุ่มหลังนี่ นี่ข้อเสียของทนายนะครับ มันคือ ตัวบาง ใช่ครับ ตัวมันบางมาก เพราะว่า ใน ลีกบนเขาก็มีบางทีมก็จะใช้กันนะครับ แต่ไม่ได้ใช้เป็นส่วนมากนะครับ เพราะมันบางมาก เขาจะใช้เป็นตัวป่วนตัวอื่นซะมากกว่านะครับ ไม่ใช่ มันมันบางครับ มัน มันบางแล้วก็ทำอะไรไม่ได้มากนะครับ แถมตัวป่วนตัวอื่นก็ น่าจะดีกว่า อืม ในหลายๆด้านนะครับ โอเค ก็ปา skill ไป นี่ ถ้า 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 ถ้าตัวหลัง อ่า จะว่าไงนะ ตายหมดนะครับ ถ้าตัวหลังตายหมดก็จะ มาโยนใส่กลุ่มหน้าแทน เห็นไหม ทนายถ้าจะให้เก่งจริงๆก็ต้องมีเกียร์แน่นสักนิดหนึ่งนะครับ ในการ ใช้งาน หนึ่งเลยเลเวลท่านต้อง max นะครับ เลเวลต้อง max แล้วก็มีเกียร์ ในการ ในการหลบสักหน่อย อืมไม่ไม่ว่าถ้าจะเน้นเลือดมันก็จะ ไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะครับโอเคมา ดูสักหน่อยดีกว่าในการเกมตั้งรับนะครับ เนี่ยเกมตั้งรับส่วนการตั้งค่าของ เอ ไอ นะครับ มันก็จะโยนแค่กลุ่มหน้านะครับ ไม่ใช่โยนกลุ่มหลังเหมือนกับเกมเล่นเองนะครับ โอเคพัดมา สังเกตเจ้าที่ทนายนะครับ โอเคโอ้โดนเจมเสกหมดเลย อันนี้เป็น replay นะครับ นี่ครับ เนี่ยถ้าสังเกตได้จะเห็นเนี่ยเข็มกัด หล่นมาใส่กลุ่มด้านหน้าอย่างเดียวครับ มันจะไม่โยนกลุ่มหลังเหมือนกับเกมเล่นเอง นี่ โอ้กระตุกนิดหน่อยอืม อืมอ่า สังเกตว่ามีรูปอ่าเข็มขัดอ่า อยู่บนหัวตลอดเลยนี่ พี่แกก็โยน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 ตลอดเลย อืมเนี่ย มันก็แต่เกมตั้งรับมันก็ไม่ได้ป่วนอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าเกมเล่นเองผมว่ามัน น่าจะใช้งานได้ดีกว่าเกมตั้งรับแบบ มาก มากมากเลย โอเค ดูเกมตั้งรับกันสักหน่อยดีกว่านะครับ ไม่ใช่เกมเล่นเอง โอเค เดี๋ยวผมขอ ดู replay อ่าคัดดูทีมที่ผมตีตอนนั้นหน่อยนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นแมตช์ไหนนะ เดี๋ยวผมขอ หาสักหน่อยดีกว่านะครับ ทีมชินจังไม่ใช่ ทีมนี้ใช่หรือเปล่า อืม ใช่น่าใช่ใช่แล้วครับ ทีมเนี้ย ทีมเจ้าเคนแม็กนะครับ โอเค โอเค โยนไป สังเกตกลุ่มหลังครับเนี่ย เห็นเห็นเห็นมายะออกไหมครับ มายะโดนสตันแล้วก็ตายแล้ว นี่โยนเข้าไปอีก โอเคศัตรูพัดมา เราพัดกลับนะครับ สูตรเดิม ลงลูกไฟแล้วก็น้ำแข็ง โอ้ก๊อปมา โยนอย่างเดียว โยนอย่างเดียวนะ หน้าเบี้ยวหน้าบูดไปหมดเลย ทำสตัน มันเกมนี้เองมันก็ป่วนมากครับ จะว่ามากไม่ มันมันก็ไม่มากขนาดนั้นนะครับ อ่า ถ้าจะสู้กับตัวป่วนอื่น อย่างเช่นโคนี่นักพนันมันก็ ผมว่าโคนี่นักพนันน่าจะป่วน อ่า กว่าอีกนะครับ ในการใช้งาน หรือเป็น อ่า เจ้าเจมม่วงนะครับ เจมม่วงก็น่าจะป่วนกว่าอีก โอเค สำหรับวันนี้ก็ มาอธิบายกันสั้นๆสักหน่อยนะครับ สำหรับ ใครที่มีก็ ปั้นใช้งานได้นะ ผมว่าถ้ายังไม่มีตัวป่วนจริงๆ ถ้า หลีกขั้นไม่สูงก็ผมว่ามันก็ใช้งานได้นะ เอ่อ แต่ผมไม่แนะนำให้ปั้นแม็กนะ เพราะว่ามันเป็นตัวแบกทีมไม่ได้นะครับ ถ้าจะไม่ใช้งานจริงๆ ผมแนะนำให้ปั้นเป็นตัวหลังๆ ตัว ตัวสี่ตัวห้าอย่างเงี้ย เพราะว่า ทนายมันบางนะครับ มันบางแล้วก็พลังโจมตีเขาน้อย ในการที่จะมา เอ่อ เก็บศัตรูนะครับ วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้กันนะครับ โอเค สวัสดีครับ